เทใส่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห เทเลย โอ้ ตำตีนไก่พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หมากลิ้นฟ้าหน่อยหน่อยหนึ่ง โอ้โห ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ย ก็เน้นๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงวี channel มากินตำตีนไก่พี่น้อง สวัสดีครับ หมู พี่น้องผม <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แคบหมู หมูลิ้นฟ้า แล้วก็ผักหนาม มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย กินนำกันแล้วบัดนี้นะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง คำแรกแหกหมาน ผักหนามพี่น้อง ตำตีนไก่ ใส่ตำธรรมดาธรรมดาเลยพี่น้อง นี่ผักหนาม มะกรูดทอด กินเล่นพี่น้อง กินเล่นเลย กินใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำก่อน นัวคักพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน หมากแป๊บ คุยกับตำบักกอคำใหญ่ๆ พี่น้อง <laughs> แซ่บ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ผักหนามกรอบดีพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย มีฝากหน่อย เหนียว เหนียวแล้วพี่น้อง แกะกินข้างในมันออก พี่น้องเอ้ย แกะกินข้างใน กรุบๆ ดีพี่น้อง ไม่เหี่ยว กินกับแจ่วปลาร้าเบิดเท่านั้นเลยพี่น้อง แจ่วปลาร้า แจ่วปลา ผักน้ำ กรอบดี เสียขึ้น ขึ้นแบบนี้นะพี่น้อย ขึ้นแบบ กินได้แล้วบ่นะ เขือคืน ใส่กับลาบเทาให้หน่อย คุยตำบักกองด้วย มันเป็นหยาบๆ จะขึ้น ผมซื้อเดี๋ยวขึ้นอีกพี่น้อง ได้การเลย ขึ้น จะขึ้นไปหน่อย ขึ้นครับ สดน้ำ แบบซุปใส่อันกระด้างไปหน่อย เนื้อหนึ่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเที่ยงมากินนำลุงวีนะพี่น้องเอ้ย ตำตีนไก่ แซ่บ แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ